สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามีเมนูไก่ย่างซอสเทอริยากิมาฝากกันค่ะ เช่นเคยนะคะ เมนูของเราเนี่ยก็ง่ายมากๆขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการนำสะโพกไก่นะคะ มาเลาะกระดูกออกค่ะจากนั้นนะคะ หมักด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ ตามด้วยซอสปรุงสำเร็จเทอริยากินะคะ อันนี้นะคะใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำไปย่างบนกระทะแบบนี้เลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่อยๆย่างไก่นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อไก่สุกแล้วเนี่ยเราก็นำไก่มาหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำราดด้วยซอสเทอริยากิอีกรอบนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็โรยงานะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ทานคู่กับกะหล่ำปีซอยนะคะ แค่นี้เองค่ะ เมนูง่ายๆของเราอีกเช่นเคย ลองทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ